นะครับความหมายของคำว่าปาหะนะครับเงินนะครับจะมีส่วนผสมของทองอยู่นะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไปซื้อมานะครับยอดหลายๆแสนนะครับเพื่อนๆนี่ไม่ว่านะครับจะเป็นกรอบทรงนี้ครับขุนแผนแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นทรงไข่ยอดนิยมแบบนี้ผมก็รับนะครับเพื่อนๆพวกนี้ครับกรอบเซนพวกนี้ครับบางๆแบบนี้คือกรอบเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับพวกนี้นะครับอยู่ประมาณที่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างแย่สุดก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับหรือที่เรียกกันทั่วไปคือกรอบแต่งตัวขายพระนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วจะมีนะครับไม่ว่านะครับจะแกะมาจากกำไลแบบนี้นะครับพวกนี้เป็นทองเก้าสิบนะครับเพื่อนๆมาเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับผมซื้อตามเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับสร้อยเงินแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือนึกว่าสร้อยเงินครับแต่จริงๆแล้วว่ามันเป็นปาหะนะครับความหมายของคำว่าปาหะนะครับเงินนะครับจะมีส่วนผสมของทองอยู่นะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเพื่อนๆไม่รู้เนี่ยนำไปขายเนี่ยได้กำสามสี่สิบบาทจริงๆนะครับปาหะนี่กำหนึ่งสี่ห้าร้อยขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนะครับไม่ว่านะครับจะเป็นสร้อยเคต่างๆแบบนี้นะครับ จะเป็นจี้ สิบแปด เค สิบสี่ เค เก้า เค นะครับผมซื้อเดินหน้าบวกให้นะครับเพื่อนๆนี่หรือว่านะครับจะชำรุดแบบนี้ขาดๆแบบนี้นะครับผมก็ยังซื้อบวกให้นะครับเพื่อนๆเยอะแยะมากมายนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยเนี่ยรับซื้อนะครับกรอบพระตลับพระนะครับเครื่องประดับจิวเวลรี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับผมก็ซื้อนะครับเพื่อนๆยังไงนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับก็ขอยินดีรับใช้นะครับกราบสวัสดีครับ